Asmopss นะคะ Thailand นะคะ ในรอบ 2 นะคะ Science Secondary นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะครูก็จะมาสอนใน part ของชีวะแล้วกันนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะนะ ข้อที่ 6 นะ Which of these statements clearly describes the effect of carbon monoxide in cigarette smoke นะคะ ก็อยากรู้ว่า เฮ้ย ให้วิเคราะห์นะคะผลกระทบของคาร์บอนมอนอกไซด์ในควันบุหรี่นั่นเองค่ะนะว่าข้อไหนเนี่ยมันถูกต้องนะคะ อันไหนมันเกี่ยวข้องกับผลกระทบของคาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ It bind irreversible to hemoglobin ก็หมายถึงว่า เฮ้ย มันจะจับนะ มันจะจับฮีโมโกลบินได้อย่างดีได้อย่างถาวรเลยนะคะเอาเป็นว่าแน่นอนอะนะแก๊สนะคะคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์หรือ CO คาร์บอนมอนอกไซด์ CO นะ มันสามารถมีความสามารถในการจับนะคะออกซิเจนได้ดีถึง 200ถึง150 200ถึง250 เท่าเลยทีเดียวนะคะทำให้ฮีโมโกลบินนั้นนะคะ ไม่สามารถขนส่งออกซิเจนได้นะจ๊ะแสดงว่าข้อแรกถือว่าถูกนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่ 2 กันค่ะนะคะ นะคะ It cause นะคะ mucus to accumulate in the bronchiole นะคะก็คือหมายถึงว่า เฮ้ย มันเกิดการสะสมเมือกนะคะบริเวณหลอดลมนะคะใช่ไหมนะเอาเป็นว่าแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวการนะที่ทำให้เกิดการสะสมเมือกในหลอดลมฝอย แต่มันเป็นส่วนประกอบของอะไร ของบุหรี่ต่างหากล่ะนะที่เรียกตัวอย่างเช่นส่วนประกอบของ บุหรี่นะคะที่เรียกว่า tar อย่างเงี้ย มันจะทำให้นะคะหลอดลมเนี่ย เป็นเมือกนั่นเองค่ะนะต่อมาข้อที่ 3 ค่ะนะ it result in more carbon dioxide being transport in the blood นั่นเองค่ะ หมายถึงว่า เฮ้ย มันช่วยให้การลำเลียงทำไมเอ่ย คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้นไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะอันนี้ก็ผิดนะ ส่วนต่อมาค่ะ และข้อที่ 4 นั่นเองจ้ะนะ it นะคะ temporarily increase the heart rate นั่นเองค่ะทำไมเอ่ย มันเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจของเรา ใช่ไหมคำตอบคือผิดเช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้นะคะนะผลกระทบของคาร์บอนมอนอกไซด์ในควันบุหรี่ถ้าเราได้รับเข้าไปแล้วแล้วก็แน่นอนค่ะนะมันจะจับกับฮีโมโกลบินของเราได้ดีทำให้เราเนี่ยนะ ไม่สามารถลำเลียงแก๊สออกซิเจนได้เต็มที่นั่นเองค่ะดังนั้นตอบเฉพาะข้อ 1 นะคะ ตอบข้อ B one only นั่นเองค่ะ ต่อไปนะ เรามาดูข้อที่ 7 ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะ ข้อที่ 7 นะคะ What is the pathway taken by water as it travel ทั้ง a plant นั่นเองค่ะ หมายถึงว่าให้เราเนี่ยนะ พูดถึงการลำเลียง น้ำนะคะในพืชว่ามีท่อลำเลียงน้ำยังไงบ้างนะคะมีการลำเลียงน้ำของพืชยังไง นะคะมาณตรงนี้ก่อนอื่นนะคะจะพูดทีละอย่างหนึ่งทีละอย่างให้น้องๆรู้จักนะคะนะคำว่า mesophyll cell นะคะ mesophyll เนี่ยก็คือแบบว่าเมื่อน้ำถูกลำเลียงขึ้นมาถึงใบ น้ำจะขึ้นที่ออกจากใบออกจากไซเลมเข้าสู่เซลล์มี mesophyll เนี่ยซึ่งเป็นเซลล์ที่อยู่ภายในใบและบริเวณที่มีการสังเคราะห์แสงเกิดขึ้นนะคะนะ ต่อไปจ้ะคำต่อมาคือคำว่าไซเลมน้องๆรู้จักอยู่แล้วนะคะไซเลมนะคะหลังจากเฮ้ยไซเลมเนี่ยมันก็คือท่อลำเลียงอะไรน้ำแล้วก็แร่ธาตุใช่ไหมนะคะ เป็นโครงสร้างของพืชนั่นแหละที่ทำที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากใบไปสู่ต่างๆของพืชนั่นเองค่ะต่อไปค่ะ root contact cell มันก็คือ เซลล์ contact หมายถึงว่า มันเหมือนลักษณะของ จากเซลล์ขนรากแล้วนะน้ำจะเคลื่อนที่ผ่านเซลล์ cortex นี่แหละนะคะซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ถัดจากชั้นนอกของรากนั่นเองค่ะและอีกคำหนึ่งค่ะ root hair cell root hair cell คืออะไรคือเซลล์ขนรากนั่นเองน้ำจะถูกดูดซึมจากดินเข้าสู่เซลล์ขนรากซึ่งเป็นเซลล์ที่อยู่บริเวณผิวรากและมีพื้นที่มากที่สุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมน้ำถ้าเราเรียงลำดับ อะไรก่อนที่เราต้องสัมผัสน้ำก่อนเลยอันดับแรกแน่นอนค่ะ root hair cell ดังนั้นก็คือตอบข้อ C ใช่ไหมมี root hair cell ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ root hair cell จากนั้นไปไหนคะ root contact cell ตามด้วย xylem mesophyll 2 และ mesophyll 2 แล้วก็เซลล์นั่นเองค่ะ mesophyll แล้วก็เซลล์นั่นเองนะอันนี้คือลักษณะของการท่อลำเลียงน้ำของพืชนั่นเอง นะจ๊ะโอเคค่ะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะครูก็มาพูดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอให้โฟกัสที่เนื้อหาความรู้นะการ accent นะภาษาอังกฤษอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะจ๊ะโอเคค่ะฝากกดติดตาม